ฮาวาลนะครับ ติดตะแกรงบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดเป็น VRK นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ ตัวนี้มีการบังลมหน้า รับน้ำหนักได้100 กิโลแข็งแรงทนทานถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว ตะแกรง VRK นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมครับ